Nekobux Shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้ม และบริการรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox fruit โบคุโน โลกูน คิงพีชชิโนบิลิฟใครที่สนใจบริการต่างๆ ก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผม Bear Shop ร้านสำหรับชาวหมีขาว ร้านบริการกดผลกด game pass และกดเพชร map AllStar rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการขาย Robux อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจบริการก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับโอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingKOHKAKSUS นะครับวันนี้ พี่ก็จะมาสอน combo ผลด้ายนะ ผมก็ โอเค เราเรามาพูดถึงผลด้ายนะว่าเราควรเล่นยังไงทำยังไงนะผมโอเค ต้องจำคำเตือนพี่ไว้ก่อนนะพี่ไม่ได้บังคับให้ทุกคนเล่นผลด้ายนะครับโอเค ก็อย่ามาหาว่า combo นี้มัน combo ง่อยๆนะครับผมโอเค ก็ถือว่าถ้าเราโดนทีก็ตายห่าเหมือนกันนะโอเคคำเตือนก่อนเล่นผลด้ายนะครับอย่าหาเล่นอย่าหาลองหาอย่าหาใช้อย่าหาทำนะครับสี่อย่างนี้ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับอย่าหาใช้อย่าหาลองอย่าหาทำอย่าหาเล่นถ้าเราไม่เก่งพอ คือตั้งแต่ผมเล่นมานะครับรู้สึกว่าจะเห็น combo ผลด้ายเก่งๆน่าจะแบบมีดิงกี้กับเพื่อนอีกคนนะครับผมแต่ไม่รู้อีกคนนี้เราปกปิดไว้นะครับอยู่ใน clan ซัมเมอร์นะครับ ผมก็ได้ทำการโดนมันตบมาแล้วรอบนึงนะแต่เราไม่ตายนะเพราะว่ามันปล่อยผมรอดนะครับผมโอเคแล้วมาพูดถึงของแต่งนะครับผมก็โอเค Dark Code นะครับอันนี้ก็ The First นะสำหรับขวัญใจสายผลต้องมีนะครับมาสำหรับ damage ผลไม้หกร้อย Energy แล้วก็หกร้อย heal นะครับผมต่อไปนะขวัญใจสายดาบกับสายทุกผลทุกสายเลยนะ เดากันได้นะครับพระเอกของเราเองนะครับผม อยู่ไหนวะหายากจริงๆนี่ครับพระเอกของเรานะครับสว่างกาเซตนะพระเอกของเรานะผมถามว่าทำไมมันดีเลือดประสาทสีขนาดนั้น ยี่สิบห้าความเร็วแปดสิบสำหรับ damage ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็แปดสิบสำหรับการ cooldown แล้วก็แปดสิบสำหรับค่าป้องกันก็คือ defense เพิ่มขึ้นแล้วก็สองร้อยห้าสิบ energy กับสองร้อยห้าสิบ heal นะครับ โอเคก็ผลด้ายนะผมขอใช้คู่กับเจ้าดาบชิชุยนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่คนนะจะใช้ combo ยังไงส่วนใครจะใช้ combo พี่ก็ต้องรับความเสี่ยงที่พี่พูดนะอย่าหาทำอย่าหาลองอย่าหาใช้อย่าหาเล่นก็สี่อย่างนะครับผมโอเคเราไปดู combo กันเลยนะครับส่วนไฮไลท์นะครับผมก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าผมเล่นยากจริงๆนะมันแบบเกินความสามารถพี่จริงๆพี่เล่นพี่ไม่สามารถเล่นเล่นได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่ใช้เวลาอัดถึงสามวันนะครับในการกว่าจะทำคลิปขึ้นมาได้นะครับพวกไฮไลท์ไฮไลท์นะครับ โอเคประมาณนี้นะผมโอเคต่อไปก็พี่ก็จะหมื่น sub แล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจพี่มาทุกวันนี้นะผมโอเคก็โอเคไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม